สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีมังกรทุกท่านนี่เป็นคลิปของเดือนพฤษภาคม 2564 ก็มีเรื่องมาคุยมาเล่ามากล่าวให้ฟังนะครับต้องบอกงี้นิดนึงว่าชาวราศีมังกรนั้นมีกำลังด้วยดาวเจ้าเรือนตนนั้นเป็นเกษตราธิบดีในดวงชะตาตนเข้ามาทับฉะนั้นคนที่ทับอาทิตย์จะเป็นคุณมากกว่าที่ทับลัคน์เพราะการทับลัคน์นั้นนะครับจะให้คุณให้โทษอย่างละส่วนและที่สำคัญในเดือนพฤษภาคมนี้ร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือนเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางหลายๆคนจะต้องมีการจรมีการเดินทางมีการไปนู่นมานี่ใครจะไปเที่ยวไปอะไรหรือจะไปธุระปะปังใดๆก็จะมีเหตุและมีผลลาภผลใดๆในดวงชะตาอาจจะมีบ้างและไม่มีบ้างในดวงชะตา และถามบอกว่าลาภผลโดดเด่นมากน้อยแค่ไหนนะครับก็คงต้องขอบอกว่า ชาวราศีมังกรนั้นนะครับในเรื่องของลาภผลนั้นอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนักนะครับแต่ถ้าจะเอาเลขเอาบัตรเอาเบอร์ใดๆนะครับก็ไปมองในเรื่องของลูกหลาน เด็กเล็กคนที่อายุน้อยกว่าบริวารเอาเลขมาให้นะครับก็ดูน่ารักน่าลุ้นกับดวงชะตาอยู่มากพอสมควร นะครับโดยเฉพาะในงวดของวันที่16พฤษภานะจะดูเด่นกว่างวดของวันที่2พฤษภาคมมากทีเดียวฉะนั้นนะครับชาวราศีมังกรถ้าจะมองในเรื่องของบัตรเรื่องของเบอร์เรื่องของโชคเรื่องของลาภก็มองวันงวดวันที่16พฤษภาคมน่าจะเป็นผลดีนะครับทิศทางของชีวิตนั้นมีความเติบโต นะครับทิศทางของชีวิตมีความเติบโตและในโดยเฉพาะในเรื่องของความเติบโตนั้นก็จะมีไฮไลท์นะครับหรือมีสปอตไลท์จากดาวศุภเคราะห์ส่องแสงถึงฉะนั้นนะครับเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีมังกรนั้นหลายๆคนนะครับต้องบอกว่าในยุคโควิดอย่างนี้ซอเชื่อว่าคุณดีกว่าคนอื่นเขามากทีเดียวฉะนั้นนะครับก็เป็นเหตุและเป็นผลที่ดีนะครับที่จะทำให้ชาวราศีมังกรนะครับมีในเรื่องของเม็ดเงินที่จะเข้ามาในกระเป๋าโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับสภาพคล่องทางการเงินหรือลาภผลใดๆจะโดดเด่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดพอมองไปในเรื่องของการงานนะครับก็ยังมองไปได้ตลอดทั้งเดือนได้ตลอดทั้งเดือน นะครับเพราะว่าดาวการงานของชาวราศีมังกรนั้นนะฮะตลอดทั้งเดือนนั้นถือว่าดูดีแล้วก็มันมีสปอตไลท์ส่องถึงฉะนั้นนะครับชาวราศีมังกรนะครับยิ่งในช่วงปลายเดือนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมองเห็นคุณค่ามองเห็นความสำคัญมองเห็นความรู้ความสามารถของคุณและชายตามามองคุณก็เป็นไปได้การมอบหมายหรือความไว้วางใจหรือการหยิบยื่นอะไรดีๆในโอกาสของจังหวะของชีวิตในเรื่องของการงานอาจจะเกิดขึ้นใครที่ค้าขายอยู่ก็อาจจะมีความเติบโต พอมองไปในเรื่องของความรักความใคร่นะครับก็ต้องบอกว่าจริงอยู่มันได้องศาที่ดูน่ารักน่าลุ้นนะครับแต่อย่างไรเสียมันมีดาวที่บ่งบอกถึงความระทมทุกข์อยู่ฉะนั้นในเรื่องของความรักความใคร่ของชาวราศีมังกรนะครับก็อาจจะพอประคับประคองได้แต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดจีจ๋าหรืออาจจะไม่ได้หวานแหววมากมายนักฉะนั้นชาวราศีมังกรในเรื่องของความรักค่อยเป็นค่อยไปขอให้โชค